สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังไร้สายตัวใหม่ล่าสุด Sony ULTWear จากทาง Sony ที่มาพร้อมฟีเจอร์สุดล้ำและดีไซน์สุดเท่ Sony ULTWear ออกแบบมาให้เข้ากับสไตล์ของคุณด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นและสวมใส่สบาย ฟองน้ำ ear cup นุ่มสบายช่วยลดแรงกดทับจากหูฟัง พับเก็บง่ายและมีกระเป๋าสำหรับพกพาสะดวกต่อการเดินทาง Sony ULTWear มีไดรเวอร์ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ให้เสียงที่คมชัดและทรงพลัง ปรับโหมดเสียงเบสด้วยปุ่ม ULT ที่ต่างกันถึง สอง โหมด ULT หนึ่ง เสียงเบสความถี่ต่ำและทุ้มลึก ULT สอง เสียงเบสทรงพลังและหนักแน่น ตัดเสียงรบกวนจากรอบข้างด้วย Dual Noise Sensor เพียงแค่กดปุ่มนี้ ปรับแต่งเสียงให้เข้ากับสไตล์ของคุณด้วย Sony Headphone Connect เชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสอง หรือจะเชื่อมต่อแบบมีสายก็ได้ เปลี่ยนเพลง เพิ่มลดเสียงและรับสายหรือโทรออก โดยการแตะที่ด้านข้างหูฟังตรงนี้ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับเมื่อถอดหูฟังออกเพลงก็จะหยุดเล่นทันที รองรับการสั่งงานผ่านเสียงอย่าง Hey Google และ Alexa แบตเตอรี่ที่ให้มาใช้งานได้ถึง สามสิบ ชั่วโมง ฟังกันยาวๆ ได้ตลอดทั้งวันจนถึงค่ำ และใช้งานได้ถึง ห้าสิบ ชั่วโมง เมื่อปิดโหมดตัดเสียงรบกวน Sony ULTWear เสียงที่ทรงพลังและตัดเสียงรบกวนสุดเทพ ราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี Black White และ Forest Grey สามารถสั่งซื้อได้ที่ Pro Gadgets ออนไลน์ทุกช่องทาง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าเพื่อนๆคนไหน จะให้ฟอยรีวิวหูฟังหรือว่าลำโพง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย